แล้วถ้าก็ทำการเซฟเข้าไปครับผม นี่เราก็จะได้ออกมาเรียบร้อยเนียนกิ๊บเลยครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity อีกครั้งครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวตัวแอปพลิเคชันที่ทำการตัดพื้นหลังให้มันหายไปนะครับ เพื่อที่เราจะมาทำการตัดต่อรูปภาพอะไรพวกนี้ก็ผมจะทำในโทรศัพท์นะ ก็จะเอามาทำให้มันง่ายขึ้นโดยการใช้แอปพลิเคชันที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะ เพื่อที่จะเอาพื้นหลังของเราออกไป โดยที่นี่ผมจะแบ่งออกเป็นสอง part นะ part ที่หนึ่งคือจะทำโดยการจะเป็นพื้นหลังสีเดียว พื้นหลังสีเดียวกับเป็นอีกแอปหนึ่งก็คือในวิดีโอต่อไปจะเป็นพื้นหลังที่มีหลากหลายสีหลากหลายอย่างนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการใช้งานแอปพลิเคชันให้ดูกัน ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันครับผม
ครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันตัวที่ผมใช้เป็นประจำครับ Background Easy ครับตอนนี้เรากดเข้าไปครับกลมๆที่เป็นตารางตารางขาวๆอย่างเงี้ยกดเข้าไป เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำการตัดต่อนะครับ ผมจะบอกข้อดีข้อเสียของแอปนี้กันก่อนนะครับ ข้อดีของแอปนี้ก็คือพื้นหลังของเราเป็นสีแบบเดียวกันเลย ไม่มีอะไรที่มันแบบ ทำให้สีมันต่างระดับกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะตัดได้เนียนมากสำหรับตัวแอปพลิเคชันนี้ แต่ถ้าเกิดมันมีการต่างระดับของสีที่ค่อนข้างนิดเดียวมันก็จะพาให้เพี้ยนไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมลองทำการทดสอบให้ดูกันก่อนนะ ก็เข้าไปที่อันนี้เลยครับอันดับแรกกดเข้าไปอันนี้ แล้วก็ผมได้ทำการถ่ายรูปไว้เป็นรูปนี้ครับผม ก็รูปนี้ก็จะเห็นได้ว่าพื้นหลังเป็นพื้นเดียวสีเดียวนะ แต่มันจะมีแสงของเงาอะไรพวกนี้ต่างๆ ที่ทำให้รูปภาพมันไม่ smooth นะ ผมก็ไม่รู้ทางศัพท์ของทางรูปภาพ แต่คือเมื่อทำการ edit ข้างหลังแล้วมันจะกินหน้าเราไปด้วยไม่ค่อยสวย หรืออาจจะเละไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ ก็มาดูกันตรงนี้ครับ กด done เข้าไปนะครับ แล้วก็กดมาที่ auto ครับผม แล้วก็เลือกเป็นพื้นที่ว่างนี่ครับ มันลบไม่หมดนะครับ แล้วมันก็ยังกินหน้าเราเข้าไปด้วย ซึ่งแบบนี้เราควรจะต้องไปทำรูปภาพให้มันเป็นพื้นหลังที่อยู่ในส่วนของสีเดียวเลยอ่ะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นวิดีโอหน้าที่ผมจะทำการทดลองให้ดู ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Meitu นะ ก็ทำให้พื้นหลังเป็นสีเดียวนะครับ แล้วก็ค่อยมาตัดกันอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาลองเป็นรูปภาพที่ผมได้ทำการ ดึงจากตัวแอปพลิเคชัน Meitu ก็จะเป็นรูปพื้นหลังสีฟ้าอันนี้นะครับ นี่ครับ แต่ทีนี้มันยังติดสีฟ้าอยู่ เราต้องการเอาสีฟ้าออก เพื่อจะเอารูปเราไปใส่กับสถานที่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำการเอาสีฟ้าออก เดี๋ยวเรามาทำการเอาสีฟ้าออกให้ดูนะ ก็ประมาณนี้ ก็พอเราเข้ามาถึงหน้านี้เราก็กดตัว done ไปครับ done ไป อ่า พอถึงหน้านี้มันก็จะมีตัวจุดสีอ่าแดงๆตรงนี้ ถ้าเกิดเราลากเราก็จะลบเป็นการลบแบบ manual เพราะว่ามันคาอยู่ที่ manual นะ แต่ทีนี้เราจะออกทั้งหมดก็คือไปที่ตัวดาวครับ auto และทีนี้เราก็เลือกไปที่พื้นที่สีที่เราต้องการเอาออก กดไปครับ นี่ครับ มันก็จะออกทั้งหมดเลยนะครับ เท่านี้เอง เราก็จะได้รูปแบบไม่มีพื้นหลัง ซึ่งเราจะเอารูปตัวเนี้ยไปวางในส่วนไหนก็ได้ อย่างที่ผมทำในตัวปกของตัวปก YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามก็ได้ พอได้อย่างนี้นะครับ เราก็มาเลือกระดับนะครับ ว่าเราต้องการเอาออกขนาดไหนสีขอบเส้นขอบของที่มันตัดให้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกประมาณสี่ประมาณห้าเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วท่านก็ทำการเซฟเข้าไปครับผมนี่เราก็จะได้ออกมาเรียบร้อยเนียนกิ๊บเลยครับผมครับผมใช้อยู่สองแอปพลิเคชันก็คือใช้แอปพลิเคชัน Meitu ซึ่งเดี๋ยววิดีโอต่อไปผมจะสอนนะครับ ก็คือจะทำให้พื้นหลังที่มันมีหลากหลายสีที่ไม่สามารถจะลบได้ในทีเดียวนะ ผมก็จะทำให้แอปพลิเคชันของ Meitu ทำให้มันเป็นพื้นหลังเป็นสีเดียวกันก่อน แล้วค่อยมาลบในแอปตัวนี้นะครับครับก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ชอบในการตัดต่อแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาทำให้รูปภาพเราสวยงามขึ้นนำเสนออะไรได้ค่อนข้างน่าสนใจขึ้นก็ลองเอาไปปรับปรุงไปใช้กันดูสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำนะครับครับถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนให้กับทางช่อง RiD Finity ด้วยนะครับก็ช่วยดันกันให้ถึง หนึ่งแสน sub ด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอนี้อยู่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าผมจะทำการตัดที่มันมีแบบหลายสีหลายอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหลังให้เหลือแต่ตัวเราคนอย่างเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูกันในวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วครับสวัสดี